ไม่จำกัดไม่จำกัดเรื่องอะไรก็รับหมดสักกระเบือไปจนถึงเรือรบ
แล้วตอนนี้นะ มีคิวงานจ่อมาให้พวกเราเนี่ยจ้างเพียบเลย
แต่ที่ด่วนที่สุดเลยเนี่ย ก็จะเป็นคิวของคุณปาล์มดารา slash influencer วันนี้
คนนี้ชื่อปาล์มเป็น influ สายไลฟ์สไตล์ที่แต่งตัวชิคมาก ชอบแต่งตัวแต่งหน้างานดีไซน์ นางทำได้หมด แล้วคนที่ติดตามนางเนี่ยนะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว อีกเป็นจำนวนมาก
กรี๊ดขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดกัน โอ้โห เกินเบอร์มากแม่ พี่ปาล์มคะ ใครอยู่ข้างหลัง โซบงโซไลอืมผีในห้องแล้วหนึ่ง รอฟังใน The Ghost แล้วครับพี่แจ็ค ไม่ใช่ผีค่ะ ไม่ใช่ผี นี่คือลิ้นจี่ค่ะ น้องสาวปาล์มเองค่ะ ลิ้นจี่มาเร็ว มานี่เร็ว มาสวัสดีทุกคนเร็ว ทุกคน สวัสดีค่ะ เฮ้ยแบบต้องมาอ่านคอมเมนต์สิ มานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยบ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 มา คนมันจะดัง ปาล์มใจดีจัง นับญาติกับคนใช้ด้วย
อืม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ลิ้นจี่เป็นน้องสาวแท้ๆของปาล์มเลย
อันหน้าคนหรือหนังคางคก เห็นแล้วกินข้าวไม่ลง ปาล์มทนอยู่ด้วยได้ยังไง หน้าอย่างหลอน คืนนี้ต้องนอนฝันร้ายแน่ๆ
ไม่เป็นไรนะลิ้นจี่ ไม่ต้องร้อง ไม่เป็นไรนะ อย่าร้องไห้ ไม่เป็นไรนะ
เราต้องปรับลุคของลิ้นจี่ให้ได้ เพื่อที่จะเอาชนะคำบูลลี่
อเมริกาโน่เย็นค่ะ
น้ำส้มคั้นสดค่ะ ทุกคน ขอโทษค่ะ พอดีว่าติดมาจากไลฟ์สดค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะ โอ้โห แต่ละคน แซ่บจุกๆ ออร่าพุ่งจนแสบตา อืม ปังกว่าในคลิปอีก ต่างคนต่างสวย ตัวใครตัวมัน รอดแน่ลิ้นจี
ไม่ต้องห่วงนะคะ พวกเราเนี่ยเข้าใจสไตล์ของสาวๆในทุกรูปแบบเลยล่ะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวทีมพวกเราเนี่ยจะช่วยกันตบให้เข้าที่เข้าทางเองค่ะ ตบเลยเหรอพี่ สงสารหนูหน่อยโฟ
นี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เพราะว่าทางเราเนี่ยได้เตรียมคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพที่ออกแบบมาเฉพาะน้องลิ้นจี่เท่านั้นเลยนะ ชื่ออะไรนะ พูดอีกที
The course name is Turn Eight Grubs into Butterflies.
คอร์สเปลี่ยนหนอนให้เป็นผีเสื้อ ไงจ๊ะ
ว่าหนูหน้าหนอนนะเด้
เฮ้ยน้องหนอนแก้วไง น่ารักนะ ใช่ไหม
เชิญผู้ปกครองกลับก่อนได้นะคะ
เรามาถูกทางแล้ว เตรียมตัวเป็น It Girl คนต่อไปได้เลย
สวัสดีค่ะ ลินจีนี่พี่วูฟนะคะ จะมาสอนลินจีออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย หนูต้องออกกำลังกายด้วยเหรอพี่
ต้องสิ เราปรึกษากับโค้ชทิก้ามาแล้ว แล้วก็ทำโปรแกรมให้น้องเนี่ย สุขภาพดี หุ่น firm ที่สำคัญยืนหลังตรง วิดพื้น ยี่สิบ ครั้ง ปฏิบัติ
เอ้ย หนึ่ง สอง
เราทำได้
สาม สี่ โอ้ย ห้า หก
หกแล้วอะไรต่อ
เจ็ด
สิบเอ็ดแล้วอะไร
แล้วก็ สิบ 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 สอง
ลินจี
อยากรู้ ลิ้นจี่ก็แค่หมดแรงอ่ะ น่าจะไม่เป็นไรมาก ปล่อยให้วูฟเขาดูแลเถอะ
แข็งแรงหน่อย อยากสวยไหม
ไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวแล้ว
พี่สวยไปคนเดียวเลย มันเฉยๆอ่ะ
พี่สาวเราเขาอุตส่าห์ส่งมาเรียนนะ ตอบดีๆตอบใหม่ อยากสวยไหม
อยากก็อยากพี่
โอเคค่ะงั้นมา
เราต้องมาทำอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย อีกคำนะแม่
แม่ไม่อยากจะกลืนอะไรเลย เดี๋ยวนี้นะ กินอะไรก็ไม่อร่อย
ถึงจะไม่อร่อยจนแสงออกปากแต่ก็ต้องกินนะแม่ แฮชแท็กสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา
คำพูดแต่ละคำอะนะ มีลูกเป็นอินฟลูมันก็อย่างนี้แหละเนาะ แม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไอ้ที่ล้มคราวที่แล้วอะนะ มันก็นานมาแล้วนะเนี่ย แกก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงแม่หรอกลิ้นจี่ แม่อยู่เองได้
พอหนูไม่อยู่แม่ก็ไม่ยอมกินข้าวแม่จะไม่ให้หนูห่วงได้ยังไงหรอ
เออ เบื่อไม่อยากกิน
แม่ไปอยู่คอนโดกับปาล์มไหม คอนโดปาล์มอะนะเหมือนสวรรค์ใจกลางเมืองเลยสะดวกสบายแถมไอ้ลิ้นจี่อะไม่ต้องดูแลแม่ด้วย
โอ้ยไม่ไปหรอก แม่อยู่ที่นี่นะ ก็สุขสบายดีอยู่แล้ว แล้วอีกหน่อยนะ แม่ก็ตายแล้วอ่ะ แม่แก่แล้ว ปามานะ แม่ก็ไม่เป็นห่วงแล้วล่ะ แม่ห่วงแต่ลิ้นจี่นี่แหละ
ห่วงหนูเหรอแม่
อืม
แม่ก็เป็นห่วงแต่ลิ้นจี่มันน้อยใจแล้ว
พี่ปามจะส่งหนูไป อบรมกับพวก เจ๊คนสวยนั่นจริงหรอ
ใช่สิจ๊ะลิ้นจี่ของพี่เนี่ยจะต้องคูลปัง up level
มันจะไหวเหรอพี่ดูสภาพหนูดิ
no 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 ฟังนะคะซิส รู้ใช่ไหมว่างานที่พี่ทำอ่ะไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยใบเทาเลยนะ พี่อะนะอยากให้ลิ้นจี่อะ up level ความดังให้ปังในช่องตัวเอง แม่นะจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงลิ้นจี่อีกไง
เขาคิดตังค์แพงมากไหมอ่ะ
พี่เปได้ค่ะ
หนูหมดแรงแล้วอ่ะ นะคะ ครูคนสวย
ไม่ต้องมาชมเลยนะคะ จะบอกให้ว่าครูวูฟเนี่ย ไม่ได้น่ารักนะคะน่ากลัว เพราะฉะนั้นลุกเดี๋ยวนี้ โอเค งั้นเราย้ายไปที่เย็นๆกันดีกว่า ลิ้นจี่ไปไหนอะ
นี่เรียนอยู่นะแล้วหายไปได้ไงอะ
หนูโคตรจะเซ็งเลย อยากอยู่กับแม่มากกว่า
คุณพี่ทั้งสองจะจ้างบริษัทไม่จำกัดมาทำอะไรไม่ทราบค่ะ
พี่ริว ปลอม
เราขอโทษนะ ที่เสือกกับชีวิตเลมากเกินไปอะ
ตั้งแต่เราเกิดมายังไม่เคยมีใครเอาใจใส่หรือว่าใส่ใจเรามากขนาดนี้เลยอะ
ตอนนี้นะคะเสื้อ UnlimitedLove The Series เปิด Pre-order แล้วค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็น Pre-order นะคะ
เริ่มจัดส่งวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็สั่งได้ทางเว็บแอป onegrand dot vip ค่ะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ก็น้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเป กัน บ่เคยลงมักไผง่ายแต่เห็นอายแล้วถึกใจหักห้ามใจบ่หักบ่ได้เลยเลยเลยเด้เด้จังว่าถึกใจน้องหลายกันเลยอ้อยอายไปอายยังบ่ฮู้โตอีกดี ลงลงมากเลยแอบชอบเธออยู่เธอน่ะรู้ปะมารักกันปะเธอเธอไม่มีใครเพราะทั้งหัวใจยกให้เธอแล้ว baby ไม่ได้เจอหน้ามันก็คิดถึงหยุดรักไม่ได้แล้วละตอนนี้ทุกนาทีอยากเป็นไม่ดีกันน้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเปกันก็ช่วยเอ็นดูหนูหน่อยหน่อยรับรองว่าหากอายบ่คอยรับรองว่า enjoy บ่อยบ่อยแน่นอนน้องก็โสดอยู่เด้เด้รับรองบ่ตัวและโอเคมักแล้วมักเลยเด้ลองหลงหักอายทั้งหัวใจตกหลุมหักอายอีหลี ฮักนี้บ่ยกให้ไผให้อายจำไว้น้องหลงฮักอายแล้วเด้ ให้อายจำไว้ น้องหลงฮักอายแล้วเด้